สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ และสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะ มีนักเรียนถามมาว่าถ้าจะอ่านไพ่ความรัก ในแนวของบุพเพหรือเวรกรรม ความรักนะที่มีเรื่องของบุพเพ หรือเวรกรรมเข้ามาเนี่ยเราจะอ่านยังไง ทีนี้เราก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะวางไพ่ยังไง โครงสร้างวางไพ่วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการอ่านไพ่ความรักแนวนี้นะ แนวบุพเพแนวเวรกรรมอย่างนี้แหละ ทีนี้เรามาดูกันวิธีการวางไพ่ทำยังไงให้เราตอบคำถามไพ่ได้อย่างง่ายและชัดเจน นักเรียนนักศึกษาครับ มันอยู่ที่ว่าหลักการเวลาเราอ่านเราอยากรู้เรื่องอะไร ผมจะใช้ไพ่ทั้งหมดห้าใบในการอ่าน โอเคนะ เดี๋ยวนักเรียนนักศึกษาก็จดไปเลยนะว่า วางไพ่ห้าใบแต่ละใบมีตำแหน่งการอ่านอย่างไร เดี๋ยวผมก็จะสาธิตการอ่านให้ดู สำหรับคลิปนี้เป็นแรนดอม อ่า ใครที่เข้ามาดูแล้วรู้สึกว่าใช่ คอมเมนต์หน่อยนะว่าใช่ ตรง ถ้าไม่ใช่ไม่เป็นไร ก็คอมเมนต์ได้ว่าเป็นแบบไหน เราจะได้นำข้อมูลเนี้ย เวลานักเรียนเขาดูเนี่ย จะได้รู้ว่า เฮ้ย อาจารย์ มันแม่นนะ ข้อความนี้มันใช่นะ ตรงนี้มันโดนนะ นักเรียนนักศึกษาเวลาเขาดูคลิปนี้เขาจะได้รู้ว่า อ๋อ หลักการวาง หลักการความรู้นี้สามารถนำไปใช้ได้ เพราะว่ามีหลักฐานยืนยันเป็นคอมเมนต์ ใช่ไหม สำหรับคนที่รู้สึกว่าไม่ใช่ ก็คอมเมนต์หน่อยว่าไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะอะไร แต่คลิปนี้ผมไม่แน่ยังไม่รู้นะ ว่ามันจะเป็นความรักที่ดีหรือไม่ดีนะ นักเรียนนักศึกษาก็ต้องทำใจไว้นิดหนึ่งนะ เพราะว่าหัวข้อของเราในวันนี้คือ เรากับเขามีบุพเพหรือเวรกรรมต่อกันไหม หลายคนถามผมมาเยอะมาก หนูไปเจอเขามา ผมไปเจอเขามา เราสองคนกำลังจะรักกันแล้ว กำลังนะ กำลังจะรักกันแล้วนะ อยากรู้ว่ามี มีมันมีบุพเพอะไรหรือมีเวรกรรมต่อกันไหม อยากรู้อยากเช็คหน่อยว่า ถ้าเราคบเขาแล้วจะมีเวรกรรมอะไรไหม เนาะ เป็นคำถาม โอเค ทีนี้เรามาเปิดไพ่กันใบที่หนึ่งครับ ใบที่หนึ่งนะ นักเรียนนักศึกษาจดนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมี มีอยู่ในคอมเมนต์นี้ด้วยแหละ ผมก็จดไว้ให้ด้วย การลืม การนักเรียนนักศึกษาบางคนลืม โอเค เรากับเขามีบุพเพหรือเวรกรรมต่อกันไหม เรามาดูก่อนใบเนี้ย ใบแรกคือตัวเรา เรามาดูตัวเราก่อน ตัวเราเป็นอย่างไร ความรักนะ ตัวเราเป็นอย่างไร สองดาบ เราก็ไม่แน่ใจใช่ปะ เรายังตัดสินใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่มาดูคลิปนี้แน่นอนแล้วว่าคุณยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องความรัก อันนี้ชัวร์ถูกต้อง ผมไม่ได้ทำไพ่นะ ผมก็สับตามที่คุณเห็นนี่แหละ แล้วผมก็เลือกไพ่มา ปรากฏว่าคุณเอง คนที่มาดูคลิปนี้ คุณก็มีคำถามเหมือนกัน สงสัยในใจเหมือนกันว่า เฮ้ย จริงๆแล้วอะ เรากับเขามันมีบุพเพหรือมีเวรกรรมอะไรกันไหม ดูคลิปนี้ก่อนแล้วค่อยไปสานความรัก ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วรู้สึกไม่ดีบล็อกไปเลยก็ได้นะ <laughs> นะ บล็อกไปเลยก็ได้นะ โอเค ตัวคุณตอนนี้คุณไม่แน่ใจ คุณลังเล คุณตัดสินใจอะไรไม่ได้ เดี๋ยวกับความรัก ปิดกั้นเลย โอเคไหม เข้าใจนะ สองดาบ มันมีความหวังแหละ ความหวังเล็กๆอยู่เสี้ยวหนึ่ง แต่คุณก็ยังไม่แน่ใจ ยังตัดสินใจ ตัดสินใจอะไรไม่ได้ เพราะว่าอะไร คุณกลัวการผิดหวัง เพราะว่าฉากต่อไปของสองดาบคือสามดาบ มันผิดหวัง เพราะฉะนั้นเราเป็นอย่างไร เรายังไม่แน่ใจในเรื่องของความรัก และเขาล่ะ เขาล่ะเป็นอย่างไร เราดูตัวเราแล้ว เรามาดูตัวเขา เขาเป็นอย่างไร แปดไม้ โอ้ย เขาก็มีคนหลายคนอยู่นะ เขาก็มีคนจีบหลายคนอยู่นะ เจ้าชู้หรือเปล่าไม่รู้ แต่แปดไม้เนี่ยเยอะนะ เออ แปดไม้นี่ก็มี เขาเองเขาก็มีคนหลายคน ก็มีคนมาสนใจเขาหลายคน ไอ้เราก็ไม่แน่ใจ เราก็ไม่ตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าคุณเป็นอย่างไร เขาเป็นอย่างไร โอเคไหม เขาค่อนข้างจะเจ้าชู้นะ เพราะว่าดูจากแปดไม้เนี่ย หน้าทางจะมีหลายคนเชียวแหละ โอเค เรารู้แล้วคุณเป็นยังไง คุณก็ไม่กล้า ยังไม่กล้าจีบเขา เขาก็ดูเหมือนจะเจ้าชู้เพย์บอย หรือว่ามีคนเข้ามาผัวพันเยอะ ความสัมพันธ์ที่มีต่อกันเป็นอย่างไร เรามาเช็คไปที่สามความสัมพันธ์ เรารู้ว่าคุณเป็นยังไง เรารู้ว่าเขาเป็นยังไง เรามาดูต่อความสัมพันธ์ครับ สองถ้วย เป็นคนคุยกันอยู่ ความสัมพันธ์คุยกันรู้เรื่อง ตอนนี้เป็นได้แค่คนคุย เพราะว่ามันคุยกันรู้เรื่อง อ่า ความสัมพันธ์เป็นยังไง ความสัมพันธ์อันดี ยังมี ยัง ยังคุยกันอยู่ ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ ยังเป็นคนคุยกันอยู่ โอเค ความสัมพันธ์ก็ถือว่ามา โอเคแล้วนะ เออ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยบอกไปเลยว่าอนาคต ความสัมพันธ์จะมีความสัมพันธ์แบบต่อเนื่อง ต่อเนื่องคืออะไร เป็นความสัมพันธ์ลักษณะของการมีข่าวดี คือสองถ้วยมันเพิ่งคุยกัน ฉากต่อไปของสองถ้วยคือสามถ้วย ทีเนี้ยเริ่มจะไปกินข้าวด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกัน ไปไหนมาไหนด้วยกัน ความสัมพันธ์มันจะเริ่มมีขึ้นนะ เออ ทั้งทั้งที่เขาก็มี เราดูพฤติกรรมเขาอะ แปดไม้เหมือนเขาจะมีหลายคน เหมือนเขาจะเจ้าชู้นะ แต่ความสัมพันธ์กับคุณกับเขาเนี่ย มัน มันมีการพัฒนาไปอีกนะ เออ จะมีการเดท มีการนัดไปไหนไปไหนมาไหนด้วยกัน เริ่มจะเปิดตัว โอเคแหละ การคุยครั้งนี้ คนคุยครั้งเนี้ย ความสัมพันธ์ถัดไปคือการเปิดตัว เธอเป็นแฟนฉัน ฉันเป็นแฟนเธอ เราคบกันนะ เห็นไหมครับ แต่คุณเองยังปิดกั้นอยู่ คุณเองยังไม่เปิดใจเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ากลัวผิดหวัง โอเคไหม เขาเองเขาก็มีตัวเลือกเยอะ เพราะว่าอะไร เพราะเขาก็เคยเจ็บปวด เขาก็เคยถูกเลือก เขาก็นี่ เขาก็เคยเจ็บปวดมาก่อน เขาต้องมีตัวเลือกเยอะๆ เขาก็ดูคุณบ้างแหละ ดูคนนี้บ้างแหละ ดูคนนั้นบ้างแหละ เขาเองเขาก็เขาเรียกว่า เรื่องความรักไม่อยากมีความเสี่ยง เขาก็เลยกระจายความเสี่ยง เออ แต่ แต่ถึงเวลาแล้วเขาจะเลือกใครสักคนหนึ่งที่คิดว่า เขานั้นปลอดภัย หลักการสำคัญของเขาคือตอนนี้ อยู่กับใครก็ได้แล้วรู้สึกปลอดภัย ไม่โดนหลอก เออ เพราะว่าชีวิตเขาโดนคนมาหลอก คนหลอกมาเยอะแล้ว ใช่หรือเปล่า ลองไปสืบดูนะว่าเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่า เขาคบหลายคนก็เพื่อว่าเขาก็ดูว่าใครจะหลอกเขาไม่หลอกเขาก็ไม่รู้หรอก ใช่ปะ แต่ฉากต่อไปของแปดไม้คือเก้าไม้ไง ถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็ต้องเลือก เลือกคนที่อยู่แล้วสบายใจมากที่สุดนั่นแหละ ถ้าคุณสามารถทำให้เขาสบายใจได้เขาก็เลือกคุณ ทีนี้เรามาดูต่อไฮไลท์สำคัญของคลิปนี้ก็คือบุพเพ เจอกันเพื่ออะไร บุพเพสันนิวาส พบผ่านผ่านพบ มาเจอกันเพื่ออะไร คุณกับเขามาเจอกันเพื่ออะไร เห็นไหมครับ การเดินทาง วัฏจักร เขาเรียกว่าบุพเพลิขิต เขาพาย เห็นไหมครับ เขาเป็นผู้นำครอบครัว ขับเคลื่อนชีวิต มีคุณมีเขา มีลูกของเรา สามคนพ่อแม่ลูก นาวาแห่งความรัก เห็นไหมครับ นาวาแห่งความรัก เพราะฉะนั้น บุพเพเจอกันเพื่ออะไรล่ะ เพื่อไปต่อ ไปต่อสู่สิ่งที่ดีขึ้นในอนาคต คุณกับเขามาเจอกัน เออ มันเป็นเขาเรียกว่าระยะทางของความลิขิต ให้คนสองคนต้องเดินทางมาพบกัน แล้วก็ ไปด้วยกันไง ลงเรือลำเดียวกัน เออ ถามว่าเป็นคู่กันไหม ถ้าไพ่ขึ้นมาขนาดนี้แล้วอะ ยังไงซะคุณกับเขาก็ต้องลงเอยกันแน่นอน แต่การลงเอยในที่นี้มันก็ไม่ได้ราบรื่นนัก ชีวิตมันต้องมีอุปสรรค เออ ผมแนะนำว่าค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆจัดการ ความรักปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ต้องไปเร่ง ไม่ต้องไปฝืนอะไรครับ มันเป็นกลไกของกฎแห่งกรรม แต่การมาพบเจอกันนี้แหละ เพื่อคุณกับเขาเดินทางมาเจอแล้วก็เดินทางชีวิตไปด้วยกัน โอเคไหมครับ นี่คือการพบเจอ นี่คือพรหมลิขิต อ่า พรหมลิขิตบันดาลมาให้เจอ แล้วก็ลงเรือลำเดียวกัน แล้วก็ไปสู่เส้นทางของความฝันด้วยกัน โอเคละ เรารู้แล้วมาเจอกันเพื่อ เพื่อการเดินทางของชีวิต เพื่อเป็นครอบครัว เพื่อมาร่วมทุกข์ร่วมสุข เห็นไหมครับ ลงเรือลำเดียวกันนะ ต่อไปเวรกรรม ที่คุณถามกันมาไง เวรกรรมที่มีต่อกันนั้นผูกพันเรื่องใด มีเวรกรรมอะไรไหม มาเจอกันเนี่ย มาเจอกันแล้วต้องไปด้วยกันเนี่ย มีชีวิตเป็นครอบครัวกันแล้วเนี่ย มีเวรกรรมไหม ใบเนี้ยสำคัญนักเรียนนักศึกษา คู่ทุกข์คู่ยาก คู่แค้น คู่กรรม เวรกรรมที่มีต่อกันนั้นผูกพันเรื่องใด มาเจอกันเนี่ย มาแต่งงานกันเนี่ย มาเป็นครอบครัวกันเนี่ย กรรมอะไรที่มันโดนบันดาลมาให้ต้องมาเจอกัน ราชาดาบ อะไรล่ะ กรรมอะไร เออ เจ้ากรรมนายเวรมาผูกพันอะไรกัน ราชาดาบ นักเรียนนักศึกษาได้คำตอบไหม กรรมที่มีต่อกันผูกพันกันมา กรรมผูกพันกันมาคือลิขิต ให้คุณกับเขามาเจอกัน ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณกับเขาได้สาบาน กรีดเลือดสาบานกันไว้ว่าจะพบเจอกันทุกภพทุกชาติไป เคยไปดื่มเลือดสาบาน เคยไปกรีดเลือดสาบาน เคยไปสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ ว่าไม่ว่าภพชาติใด ขอให้เจอกันเป็นคู่แบบนี้ตลอดไป กรรมมาจากเรื่องของการสาบาน แล้วการสาบานเนี้ยมีการกรีดเลือด ดื่มเลือดสาบานกัน โห ฟังแล้วขนลุกเลย ใช่ปะ อืม อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งของราชาดาบ ขอย้อนยุคหน่อยได้ไหม เพราะพอดีมันมีนิมิต ไม่อยากจะแหม ไม่อยากจะแสดงอภินิหาร <laughs> โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยครับ ราชาดาบ ราชาดาบว่าด้วยราชาดาบ ไพ่ใบเนี้ย คุณเอามาย้อนนิดหนึ่ง ย้อนเวรกรรมที่มีต่อกันก็คือว่า คุณกับเขามาเจอกันก็เพราะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ที่มีอำนาจ ทำให้คุณสองคนมาเจอกัน การที่ได้พบเจอกันของคุณกับเขาไม่ว่าทุกภพทุกชาติ ถูกเจ้านายผู้ใหญ่ลิขิต อ่า ไม่รู้ว่าทุมคลุมถุงชนหรือเปล่า แต่ถูก ลิขิตให้ต้องมาเจอกัน เป็นการพบเจอกันโดยผู้หลักผู้ใหญ่ โอเคไหม เพราะว่าราชาดาบ เคยได้ยินคำว่า แหมถ้าดูอิงหนังอิงละครนะผมขอคำว่าอิงหนังอิงละครนะ เคยได้ยินใช่ไหมล่ะว่าสมรสพระราชทาน เออนี่แหละ ก็คือการที่เรา ไปพบเจอใครสักคนแล้วต้องแต่งงานกันหรือเป็นคู่กันก็เพราะว่าคำสั่ง ลิขิตของผู้มีอำนาจ โอเคไหม เพราะฉะนั้นประเด็นเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองเรื่องประเด็นแรก หนึ่งคุณกับเขาได้สาบานกันไว้ อืม ส่วนดาบที่อยู่ในมือคือการกรีดเลือดสาบานนี่เราย้อนยุคไปเลยนะ ตามรอยหนังไปเลยนะกับอันที่สอง คู่ของคุณมามาเจอกันมาสายสัมพันธ์ก็เพราะ ความเชื่อมโยงจากผู้หลักผู้ใหญ่ โอเคไหม เออนี่คือกรรมผูกพัน คือเขามอบหมายกันแล้วเขา เขาชี้เป้ามาแล้วว่าคุณกับเขาต้องเจอกัน ยังไงก็ต้องเป็นคู่กัน โอเคไหม แต่ไม่ต้องห่วงความรักครั้งนี้ หกดาบมันไปรอดมันไม่มีอุปสรรคปัญหาไม่มีคำว่าโกงไม่มีว่าอะไร โอเคไหมครับเพราะว่าจากไพ่เนี่ยผมดูทุกอย่างแล้วเนี่ย มันมีแนวโน้มที่จะลงเอยด้วยกัน ถามว่าคบกันแล้วจะลำบากไหมไม่ลำบากครับ เพราะว่าตัวเขาเอง ก็จะเป็นผู้นำพาครอบครัวนี้ไปในทางที่มีความสุข เห็นไหมครับ อันนี้สลับกันได้นะไม่ว่าคุณกับเขาหรือจะเป็นเพศแบบไหนนะสลับกันได้ต้องมีคนหนึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวอีกคนหนึ่งเป็นนั้นเขาจะพร้อมทำทุกอย่างให้คุณมีความสุข นะครับผมกรรมผูกพันมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ มาจากคำสาบงสาบาน ถ้าคุณคิดว่า ชอบแบบนี้ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเพราะว่ามันถูกกำหนดไว้แล้ว ถูกกำหนดไว้แล้วจริงหรือไม่ คอมเมนต์มาด้วยได้นะครับผมว่าที่เราดูกันเนี้ยเป็นจริงไหม โอเคถ้าเพราะเพราะฉะนั้นนักเรียนนักศึกษาเราได้หัวข้อในการอ่านแล้วใช่ไหม ผมจะทวนนะครับ ใบที่หนึ่งเราเป็นยังไงใบที่สองเขาเป็นยังไง ความสัมพันธ์ที่มีต่อกัน บุพเพพบเจอกันเพื่ออะไร เวรกรรมที่มีต่อกันนั้นผูกพันเรื่องใด โอเคไหมครับ อืม ส่วนใหญ่ราชาดาบอะ จะเป็นลักษณะลักษณะของอำนาจ อืม ยศถาอำนาจ หรือการที่คนสองคนมาเจอกันก็เพราะอำนาจ เป็นบทบาทของการเมืองก็ได้ มาเจอกันเพราะว่าหน้าที่การงานก็ได้ โอเคนะครับผม ทีนี้เรามาดูต่อนะครับ ผมมีไพ่ให้คุณเลือกสามใบ สำหรับคนที่มาดูคลิปนี้แล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนมีคำถามในใจ ผมจะมีตัวเลือกให้สามใบ โอเคนะครับ ผมอยากให้คุณตั้งคำถามดูนะ ถ้าคุณมีคำถามแล้ว ผมหยิบใบที่หนึ่ง <coughs> ใบที่หนึ่งเนี้ยผมไม่รู้ว่าคุณถามว่าอะไร แต่คำตอบคือ จัสติก จัสติกเป็นเรื่องของคำสัญญา คำสาบาน สัญญาอะไรไว้ก็ต้องทำตามสัญญา สาบานอะไรไว้ก็ทำตามสาบาน มันเป็นเรื่องของคำสัญญา ที่ไม่สามารถ ลบล้างหรืออะไรได้ เพราะว่าไปมีกรรมผูกพันคำว่าสัญญา เคยทำอะไรไว้เขาก็มาทำแบบนั้นกับเรา กรรมผูกพันมีสัญญาต่อกัน ฟังแล้วขนลุกเหมือนกันนะ ไปสัญญาอะไรไว้เนี่ย คนที่เลือกใบที่สองครับ ผมไม่รู้ว่าคุณถามว่าอะไร แต่คำตอบคือหนึ่งดาบ หนึ่งดาบคืออะไรครับ ระวังเรื่องการเอาชนะ ระวังเรื่องการเอาชนะ หนึ่งดาบแน่นอนครับ มีเรื่องของอุปสรรคปัญหา เออ หนึ่งดาบเป็นเรื่องของคำสาบาน เอ่ยวาจา สาบาน หนึ่งดาบนะ ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของลิขิตเวรกรรม หนึ่งดาบคือ วาจานี่แหละเปรียบเสมือนดาบ ได้ขึ้นคำสาบานไว้แล้ว วาจาผูกพันกันตั้งแต่เก่าก่อนในอดีต เพราะฉะนั้นสองใบเนี้ยจะมีลักษณะเหมือนกันคือ เห็นไหมครับ ไพ่ดาบ ไพ่ดาบ คำสัญญา อันแรกเนี่ยอาจจะไปสาบานกับพระภูมิเจ้าที่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ใบที่สองเนี่ยเป็นคำให้คำสัญญาต่อกัน โอเคไหม ต่อไปครับคนที่เลือกใบที่สามครับ โหนี่ถ้าขึ้นมาคำสัญญาอีกนี่ขนลุกเลยนะ ผมไม่รู้ว่าคุณถามว่าอะไรนะใบที่สามนะ โอเค รอดไป แปดเหรียญครับ <coughs> มีความมุ่งมั่นทุ่มเท เพราะฉะนั้น มันก็คล้ายๆกับคำว่าสาบานแปดเหรียญ คุณมีใจให้กันเคยผ่านพิธีกรรมร่วมกันมา เพราะแปดเหรียญคือความตั้งใจ <coughs> คุณสองคนตั้งใจที่จะมาเป็นคู่กัน ตั้งใจที่จะมาทำอะไรสิ่งต่างๆดีๆร่วมกัน มันเป็นปณิธาน ความมุ่งมั่นและปณิธาน อ่าเพราะฉะนั้นลิขิตหรือกรรมผูกพันอะไรคือปณิธานว่าคุณอยากได้เขาหรืออยากได้ใครแล้วคุณก็มาเจอ นี่ค่ะคำนิทานคำอธิษฐานหรือปณิธานที่ว่าไว้ส่งผลเป็นกรรมพันธะผูกพันตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน เคยไปขอบนหรือเปล่าอยากได้แฟนดีๆอยากได้แฟนไม่กินเหล้าเมายาขยันทำงาน นี่ไงครับ นี่ไง ไปสาบงสาบานอะไรไว้ ปณิธานตั้งปณิธานไว้ว่าถ้าฉันไม่เจอแบบนี้ฉันจะไม่แต่งงานปรากฏว่าเจอแล้วต้องแต่งงานอย่างนี้เป็นต้น โอเคนะครับ จบแล้วนะครับผม พอจะได้ไอเดียนะพอจะได้วิธีการอ่านไพ่นะ โอเคครับ จบแล้วนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้ ปรึกษามานะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ